สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราจะมา react เพลง แชทบ่ตอบเป็นปอบแหน่แม้ ศิลปิน แจ๊คโก้ พอดีม่วน คำร้องทำนองอาจารย์นิสเลอปี้ เรียบเรียงโดยอาจารย์นิสเลอปี้ เราไปชมกันเลย ก่อนชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน และที่สำคัญช่องทางการติดต่อด้านนี้เลย เราไปชมคลิปกันเลย โอ้ยเด็กน้อยคุยกับผู้บ่าวคุยกับผู้สาว
ไอ้กินข้าวกันเด้อ บ๊ายบายเด้อเจอกันพบกันใหม่เด้อ
บ๊ายบายเด้อ
ว่าไงอย่างเติน
เจ้ามาพูดดิวิดีโอคอลเฟซบุ๊กผู้สาวไลน์เด้อ
ฟุกวะจะยังดอกฟุกฟุกกูจะหนูฟุกเลยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไงให้เอาหนึ่งนะ
นี่สิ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 เรื่องสิสิโอ้ว่าว่าเมื่อหรอกเมื่อมากินข้าวไปไป
เอาไปใส่เนาะบัด
ขายบัวสื่อโทรศัพท์ใหม่
คนนี้ละแอดเลยแอดแอดแอด
น้องพอลลี่
นี่เจ้าว่าเวิร์กหรือว่าจะเลิกเล่นเฟซมันจึงเป็นสาเหตุบ่ตอบแชทไอ้ก็ทักทักไปตั้งแต่มือจะรับแอดเจ้าก็อ่านแชทแต่บ่ตอบมา
สวัสดีครับผมแจ็คโก้สวัสดีผมชื่อแจ็คโก้นะครับ ตอบแน่ผู้สาวนะ
ไอ้นั่นนาพอมีแห้งใจไอ้ก็ส่องเฟซเจ้าโพดว่าเหงาและแชทก็ว่างเจ้าคือสร้างว่าแทนนอกคนไข่แล้วที่อ้าย ทักมันหมายความว่าจังใดคือเหลือใจแท้นอนนี่นา หรืออ้ายบ่รอรอรอบ่นอนลา หรือบ่อยากตอบแชทอ้ายซื่อๆนี่ล่ะคือโพดคักซา เป็นปอบให้แน่แม่
<laughs>
ไผที่บ่ตอบแชท ขอให้มันปอบไผที่มันบ่ชอบตอบแชทให้มันเป็นผีไผที่แชทบ่ตอบให้มันเป็นปอบมื้อนี้คนนิสัยบ่ดีจังสี่สมควรตายอ้ายสิสาปสิแซงสิกันสิแกล้งให้เจ้าชิบหายคันบ่ตอบแชทได้
ขอให้มันเป็นปอบ โอ้ยสั่นซะคือ <laughs> สั่นเสมือนเลย ว้ายพรสารแห
สารกุมารสำราญรักดูดวงคุณไสยเวทมนต์แม่นปานตาเห็นคิ้วปานจับวาง เฟซเจ้าโพดว่าเหงาและแชทก็ว่างเจ้าคือสร้างว่าแทนน้องคนไข้ แล้วที่อายทักมันหมายความว่าจังใดคือเหลือใจแท้นอนนี่นา หรืออายบ่รอรอรอบ่นอนลา หรือบ่อยากตอบแชทอ้ายซื่อๆนี่ล่ะ
มาบุนี่มีธุระหยัง
โทษ
ไอ้
กาเน็ตกับกาฟิลเหรอ
ได้เดี๋ยว ไง
ขอให้มันเป็นปอบ
น้ำมนต์มาแล้ว
สาวนี่มันบ่อยากตอบแชทตัวซื่อๆนี่ครับ
อยากตอบแชทกูเนาะ ไม่เป็นปอบเลยกูมัน เฮ้ย
นี่คือกระถาปอบ ไปแชทมาตอบให้มันเป็นพ่อไปเลย
<laughs> ก็เน็ตคือ inner เต็มมากลูก หืมหืม คือภาษาใจเนาะ <laughs> หืมสู ปอบมาบัดนี้ นี่เห็นตัว teaser นะ
สวัสดีค่ะคุณกิติคะวันนี้เราก็มาถึงพื้นที่ ที่ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านแจ้งแล้วนะคะ ว่ามีการตายของสัตว์เลี้ยงนะคะ ไก่นะคะที่ตายนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอเจ้าของคอกไก่นะคะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะคุณแม่
นี่คือที่ของฉันนะคะที่ของฉันนี่ไม่ให้คนล้อเข้ามาในที่ของฉันเมื่อคืนนี้ฉันเห็นผู้หญิงมานี่มันวิ่งเข้ามานี่มันเหมือนจะเข้ามาในที่ของฉันเลยค่ะแล้วทีนี้มันไก่เป็ดไก่ฉันก็ตายหมดทั้งคอกเลยค่ะในที่ของฉัน
inner แรงมาก
นะคะในที่ของฉันนี่ค่ะ
เป็นอย่างนี้แหละค่ะคุณกิติคะจากนี้ฉันก็ฟังไม่รู้เรื่องนะคะเรามาดูไก่กันเลยค่ะ
เฮ็ดจังได๋ก็ยังบ่ตอบมาคือเก่า อัน คาถาเป็นพ่อหมอแม่หมออันกระมอนหานั่นให้มันได้บ่เนาะนี่เนาะ
หางก็ตื่นเมิด เอา ปอบขี้หลังก่อนนะให้ปอบขี้หลังโอ๊ยตายแล้ว เอาปอบหนีคนมันนี่
จับไม่ได้
ให้กูก่อนจะกินข้าวเป็นปอบ ปอบแทนกูก่อนโทรศัพท์ที่ไหน ปอบตรงนี้ปอบ
คือยอมง่ายแท้
นี่ก็แล้วเรื่อง
ไผที่บ่ตอบแชท ขอให้มันเป็นปอบไผที่มันบ่ชอบตอบแชทให้มันเป็นผีไผที่แชทบ่ตอบให้มันเป็นปอบนี่คนนิสัยบ่ดีจังสี่สมควรตายอายสิสาวสิแซงสิกันสิแกล้งให้เจ้าชิบหาย
จะจบยังอ่ะ
ไผที่บ่ตอบแชท ขอให้มันเป็นปอบไผที่มันบ่ชอบตอบแชทให้มันเป็นผีไผที่แชทบ่ตอบให้มันเป็นปอบนี่คนนิสัยบ่ดีจังสี่สมควรตายอายสิสาวสิแซงสิกันสิแกล้งให้เจ้าชิบหาย
ชอบสนุกสนุกมาก
เห็นบอกให้แน่
จบไปแล้วค่ะกับการ react นะคะ เพลงบ่ตอบ แชทบ่ตอบเป็นปอบแหน่แม้นะคะ ของแจ๊คโก้พอดีม่วนนะคะ เนื้อเรื่องก็คือผู้สาวบ่ตอบแชทนั่นแหละแล้วไปหากุมารเงินกุมารทองบ่แม่นบ่ใช่ไหมไปหากุมารกุมารให้คาถามาคาถาเป็นปอบ คือแบบอุ๊ย <laughs> ตอนแรกก็คือแบบ ที่แรกเห็น teaser ก็น่าเห็นตัว teaser เห็นตัวปกก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบน่าจะตลกตลกปนน่ากลัวน่ากลัวปนอินดี้อินดี้หน่อยก็โอเคก็วันนี้ก็ คือสนุกมากก็ตบมือให้กับค่ายพอดีม่วนค่ะ รอเพลงต่อไปอยู่นะคะ ก็วันนี้ขอบคุณในห้างสเลอปี้นะคะ ในห้างนิสสเลอปี้นะคะ ที่ อนุญาตให้เรานำเพลงทั้งเพลงเปรต แล้วก็เพลง แชทบ่ตอบเป็นปอบแหน่แม้นะคะ มาทำ react นะคะหรือว่าทำ recap นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้เพลงถึง 100 ล้านวิวนะคะทั้งเพลงเปรตทั้งเพลงแชทบ่ตอบเลยแชทบ่ตอบเป็นปอบในแม้ด้วยนะคะ
ไผที่บ่ตอบแชท ขอให้มันเป็นปอบ ไผที่มันบ่ชอบตอบแชทให้มันเป็นผีไผที่แชทบ่ตอบให้มันเป็นปอบมื้อนี้
แล้วก็ วันนี้ ขวัญก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดู
คนนิสัยบ่ดีจังสิสมควรตายอ้ายสิสาปสิแซงสิกันสิแกล้งให้เจ้าชิบหาย
วันนี้ก็บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อ
คันบ่ตอบแชทได้
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกับการ React
ไผที่บ่ตอบแชท ขอให้มันเป็นปอบ
MV บ๊ายบาย
ไผที่มันบ่ชอบตอบแชทให้มันเป็นผีไผที่แชทบ่ตอบให้มันเป็นปอบมื้อนี้คนนิสัยบ่ดีจังสิสมควรตายอ้ายสิสาปสิแซงสิกันสิแกล้งให้เจ้าชิบหายคันบ่ตอบแชทอ้ายเป็นปอบให้แน่แม่
เฮ้ย